เฮ้ยโปรกรีนโอ้คุณทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่แอมครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้จะบอกเลยว่าโอ้โหนี่โปรกรีนมีซ้อม drill แล้ววันนี้เดี๋ยวจะตีกอล์ฟกันนี่ซ้อมก่อนเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่สนาม Dynasty Golf Country Club นะครับวันนี้อยู่กับโปรกรีนสุดหล่อของเราครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรกรีนวันนี้เนี่ยเห็นทำ drill อยู่มันเป็น drill ที่ช่วยทำให้มีการพัฒนาด้านกอล์ฟยังไงครับ
จริงๆแล้ว drill นี้นะครับมาผมชอบมากเป็นการส่วนตัว
ครับ
ก็คือ Nelly Korda ครับนักกอล์ฟในดวงใจผมคนหนึ่ง
วงเทพมากคนนี้
ใช่เป็นผู้หญิงที่วงสวยมาก
สวยมาก
แข็งแรงแล้วก็หน้าตาน่ารัก
ครับ
drill นี้เขาทำคือนะครับก็คือฝึก backswing เป็น drill ที่ simple มากง่ายมากแล้วทำได้
เรียกได้ว่า take away ใช่ไหมจังหวะนี้อ๋อ
ทุกที่ ใช่ครับผม take away backswing ขึ้นหน้าไม้
ครับ นี่มันทำให้มันเกิดอะไรบ้างครับการที่เราเอาลูกมาวางแบบนี้เนี่ยขอดูอีกทีได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
ไหนขอดูคุณอะไรคุณเอาวางงี้ใช่ไหม
โอเค เอาวิธีการเริ่มต้นนะครับ ทีนี้เราจะมี stick 1อันนะครับลูกกอล์ฟ2ลูก นะครับโอเค วางนะครับให้ลูกกอล์ฟมีช่องว่างเพื่อให้ไม้กอล์ฟวางเข้าไปได้ตอนจด setup โอเค
แสดงว่าวางแทบจะพอดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็จด setup ปกติจะมีทั้งวิธีที่ถูกและวิธีที่ไม่ถูกนะครับโอเค
โอเค
วิธีที่ถูกคือดันหน้าไม้ให้ราบเรียบที่สุดตรงๆเห็นไหมครับลูกกอล์ฟจะกลิ้งตรง โอเค ก็จะคือทำให้ backswing ราบเรียบและตรงหน้าไม้ square นะครับ
อันนี้คือที่ถูก
ใช่ที่ถูกครับโอเค
นะที่ผิดมันเป็นยังไง
ที่ผิดนะครับโอเคคือเวลาที่จดหน้าไม้นักกอล์ฟส่วนใหญ่ เห็นไหมครับ
โอ้โหไปนู่นเลยอ่ะ
จะตอดข้อมือไปข้างในก่อน
อ๋อ
ลูกจะไม่ตรงก็คือหน้าไม้จะหันเข้าข้างในเร็วเกินไป
ครับ
หรือที่นักกอล์ฟเข้าใจว่าคือขึ้นไม้เข้าในนะครับ
อยากตี inside out แต่ว่ามันไม่ถูกวิธีใช่ไหม
ใช่ครับก็คือขึ้นไม้เข้าในเร็วไปหน่อยนะครับโอเค
อ๋อ คือก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยบอกเลยว่าเวลาสอนลูกศิษย์เนี่ยอันเนี้ยเจอบ่อยมาก
แล้วผมก็ใช้สอนบ่อยมากครับ
เป็นอีก drill หนึ่งที่ผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้แล้วจริงๆในสนามไดนี่ถนัดเลยแบบ drill นี้นี่ดีเลย
ใช่ครับ ในสนามได้มีอีกอย่างนึงครับแค่เอา cover ไม้กอล์ฟหรือเอาตะกร้าลูกกอล์ฟวางกันลูกกอล์ฟไว้หน่อยครับเพราะไม่งั้น
อ๋อ
เวลาที่เราลากไม้แล้วลูกจะกลิู้ง
ล กไปไกล
ใช่ครับก็ต้องเอาไว้กันไว้หน่อยหนึ่ง
อ๋อครับก็ถือว่าเป็น
ใช่ครับ
drill อีก drill หนึ่งที่ดูแล้วง่ายๆเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าการ take away เป็นจุดที่สำคัญมากจริงๆอันดับ
สำคัญครับ ครับ
รองจากการจับ grip ลงมาเลยอะเนาะพอจับ
ใช่ครับสำคัญมากครับ
grip เสร็จ สิ่งที่เริ่มก็คือตรงนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งพูดง่ายอย่างผมขอสรุปอีกทีนะโปรกรีนอย่างนั้นแสดงว่าในการที่เรา take away ไปเนี่ยถ้าลูกออกไปตรงๆ
คือดีครับ
แสดงว่าดีอ๋อโอเคแต่ถ้าคนที่
ใช่ครับ ขึ้นไม้เข้าใน
ขึ้นไม้เข้าในลูกโอ้โหมันจะไปด้านในอย่างนี้เลย
จะ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดบางคนขึ้นไม้ออกข้างนอกลูกจะดันออกไปข้างนอกครับ
ครับ โอเค
ก็คือวิธีของลูกตอนที่มันออกไปเนี่ยคือสำคัญมากสำหรับเขาเรียกว่าแนว backswing นะครับ
โอเค
ถ้าขึ้นไม้ตรงลูกก็จะตรงขึ้นไม้เข้าในลูกก็จะไปข้างใน
นี่ไง
ขึ้นไม้ออกนอกลูกจะไปออกข้างนอก
เพราะฉะนั้นการขึ้นไม้ take away จะต้องออกไปลูกแนวตรงแบบนี้
แนวตรงครับ
นะครับยังไงก็ตามผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนำ
ใช่ครับ
drill ดีๆแบบนี้ไปใช้ไม่ว่าจะสนามไดหรือว่าจะออกรอบนะครับ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรกรีนมากนะครับสำหรับ
ครับผม
drill ดีๆในการ take away ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ